มาห่อขนมหมกไว้กินไว้ใส่บาตรอีกจ้ะพี่น้อง เมนูที่เฮ็ดกินประจำ เฮ็ดยามใดก็สิถ่ายลงให้พี่น้องเราเบิ่ง อย่าฟ้าวเบื่อเด้อจ้า เมนูนี้มักหลาย น้ำตาลทรายแดงจ้า เอาลงไปคั่ว คั่วไปเรื่อยๆจนเป็นน้ำ เติมเกลือจ้า เพิ่มความนัว บักพร้าว มื้อนี้ใช้บักพร้าวแห้งเด้อจ้า คั่วให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน สีเดียวกันเลยจ้า งาขาวลงไปคั่วนำจ้า คั่วก็ยกกระทะขึ้นเพราะว่าไฟแรง คั่วให้หอมจ้า เสร็จเรียบร้อยก็เอาไปคนใส่กันกับไส้ขนมที่เราเตรียมไว้จ้า ค้างน้ำอุ่นไว้ท่าคั้นแป้ง เป็นแป้งข้าวเหนียวจ้า ถุงกิโลหนึ่ง ก็เอาน้ำอุ่นเติมลงไปเรื่อยจ้า คนไปเรื่อยๆ เฮ็ดดู๋ๆก็สิกะถูกพี่น้อง ว่าน้ำส่ำใดแป้งเราจั่งสิพอดีจ้ะ คั้นไปเรื่อยๆ ได้ประมาณนี้แหละจ้ะ ปั้นได้ เดี๋ยวไปห่อกันต่อจ้า น้ำมันพืชเทใส่ถาดไว้ ไว้กลิ้งขนม ปั้นเป็นลูกกลมๆจ้า เอาไส้ใส่เลย คันบ่ใส่น้ำมันพืชแล้วขนมเราสิติดตองจ้า ใส่มากน้อยมากหลายตามใจมักเลยจ้ะ ใบตองเราก็สิตัดเป็นวงรีไว้จ้ะ แล้วก็มาเฮ็ดเป็นกรวยพับไปพับมาแนวนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ง่ายๆจ้ะ ใบตองก็สินึ่งเอาตลอดล่ะจ้ะ ช่วงนี้หน้าฝน ฝนตกคือเก่า อุบลเราอำเภอน้ำยืนนี่ฝนตกดีดีจ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้า นึ่งถิ้มไว้ประมาณ 40 นาที ไฟอ่อนๆจ้ะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามด้วยจ้ะ คลิปนี้แซ่บคือเก่าจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ